หวัดดียามเช้าที่สวน9ดาว วันนี้วันที่ 12 สิงหา 2567 นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนรูปดาวนะครับผมสระน้ำรูปดาว นะครับ สระน้ำรูปดาว เมื่อวานมาปลูกผักติ้วเพิ่มนะครับที่นี่นะครับ แล้วทำคลองไส้ไก่เล็กครับผม นี่ครับมีต้นขนุน เนี่ยเราทำร่องน้ำไปอย่างนี้ครับนี่ครับผักติ้วครับ ต้นเล็กๆอยู่เลยครับ ต้นผักติ้ว นี่ครับต้นผักติ้วจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นสระน้ำ รูปดาวนะครับ นี่ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับผม ต้นมะม่วงหิมพานต์เริ่มโตแล้วนะครับ ใบกล้วยไปบังแสง บังแสง กล้วยก็เริ่มออกแล้วนะครับ เดินต่อไป ครับ มาดูโซนรูปเลข9นะครับสระน้ำรูปเลข9ครับยามเช้านกเยอะเลยนะครับ โซนนี้จะเป็นสระน้ำรูปสามเหลี่ยมทองคำนะครับผม ต้นไผ่นี่เราต้องคอยตัดคอยสางอยู่ตลอดนะครับ ถ้างั้นมันจะรกเกินไปนะครับผม ต้นหว้าครับ นี่ครับ สระน้ำรูป สามเหลี่ยมทองคำนะครับผม อันนี้เรียกว่ามะแขวงนะครับผม เป็นยาแก้ไออย่างดีนะครับ ยางนาก็เริ่มโตแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอเนี่ยจะเจออย่างนี้นะครับ เถาวัลย์ชอบ มาเลื้อย เหนียวด้วย เอาปิดมา ชอบมันเลื้อยผ่านต้นไม้นะครับ ไม่ไหว ต้องช่วยมันนะครับ เถาวัลย์หรือผู้พันนะ ชอบมาก่อกวนต้นไม้จังเลย เจอต้องช่วยเลยนะครับงั้นต้นไม้โตช้าเลยนะครับ เหนียวด้วยเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ เหนียวด้วย เด้งออกยากนะ พันทั่วเลย ดูครับโอ้โหเหนียวไม่เหนียว ดึงไม่ขาดนะครับ เห็นต้องช่วยเลยนะครับ มันต้นไม้ไม่โตเลยนะครับเนี่ย พันได้พันดี รัดแน่นเลยครับเหมือนเป็นเชือกเลย ดึงเลย พอเอาข้าวหลามกับแดงมาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ ข้าวหลามกับแดงแล้วก็มี เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห พ่อปลูกไว้ข้างล่างเลยนะครับ <laughs> ถ้าน้ำมาเยอะนี่จมตายนะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เอามาเยอะนะครับผมมาประมาณ100 ก้านะครับ อันไหนที่มันตายก็ตายปล่อยตายไปนะครับ ดีกว่าไม่ปลูกเลยนะครับ ไม่ปลูกเราก็ไม่มีครับ แต่ถ้าปลูกเรามีเยอะเราก็เลือกเอาได้ว่าจะเอาต้นไหนเก็บไว้นะครับ สระน้ำรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมทองคำ อันนี้ต้นขี้เหล็กนะครับผมโอ้โหสองต้นนี้โตแล้ว เนี่ยต้นขี้เหล็ก ดูใบเป็นแบบนี้นะครับ โตไวแข่งกันโตนะครับ มะขามป้อมเราก็มีนะครับ โซนสระน้ำรูปเลข9นะครับผม ปีนี้เราได้น้ำแค่นี้นะครับผม นะครับ โซนนี้ก็ต้นไม้เยอะนะครับ นี่ครับ ปลูกเสริมมาอยู่เรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะไม้สักเนี่ย5 ปี 10 ปี 20 ปีจะขนาดไหนครับนี้เพิ่งได้3 ปีกว่าครับ สูงเกิน5 เมตร 6 เมตรแล้วครับผม นกก็เยอะนะครับที่นี่ ต้นพยุง พยุงต้องคอยแต่งกิ่งอยู่ตลอดนะครับผม นี่ไม้สักที่ปลูกเสริม กล้วยก็เริ่มออกแล้ว แบบ ลำไยเราก็มีนะครับ ลำไย เก็บไปบ้างกันบางส่วน ครับลำไย หวานดีนะครับ ลำไยลำพูน ไม่ได้พ่นยาพ่นสารอะไรทั้งนั้นเลยครับ ต้นนี้มันออกจากรากต้นเดิมนะครับผม เดิมทีมันจะมีต้นแม่อยู่แล้วมารื้อทำคลอง ทำโคกของนาครับ มันก็แตกมาจากรากของมันอีกทีหนึ่ง นะครับโตไวนะครับ3 ปีกว่า เนี่ยต้นนี้ก็แตกจากรากเหมือนกัน ก็ผสมผสานกันไปนะครับผม ผลไม้ด้วย ผลไม้ป่าด้วย หวาน อ่ะสักลูกแล้วกัน ต้นพยุงครับ พริกตัวนี้ นกน่าจะมาปลูกให้นะครับ ได้ยินเสียงผึ้งแถวนี้ด้วยครับผม บรรยากาศรอบสวนนะครับผม เดินเป็นครึ่งชั่วโมงก็ เดินยังไม่รอบเลยนะครับผม สวนประมาณ10 ไร่นะครับ9 ไร่10 ไร่ นี่ครับต้นตะขบ ปลูกไว้เริ่มโตแล้วนะครับผม นะนกชอบมากินยามเช้านะครับยามเช้ายามเย็น นะครับได้ยินเสียงนกไหมครับ นี่ต้นผักเสี้ยวก็โตแล้วนะครับ นี่ครับชะอมก็มีกิน ชะอมต้องคอยแต่งกิ่งอยู่ตลอดนะครับผม โซนสระน้ำรูปเลข9นะครับผม นี่ครับต้นพระเจ้า5พระองค์นะครับต้นนี้ สูงเลยนะครับผม มีไฟล่อแมลงด้วยตรงนี้ เดินต่อไป ทางลง นี่ต้นสะเดานะครับ สูงนะครับ บรรยากาศสวน9ดาวนะครับผมมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับผม ก็น่าชื่นใจนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แต่พอเราเริ่มต้นลงมือทำนะครับนี่ครับเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับ ต้นไม้จากไม่มีก็มีเต็มสวนเลยครับเนี่ย อีกหน่อยที่นี่จะมีความร่มรื่น ร่มเย็นนะครับ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ที่อื่นร้อนที่เราจะเย็นนะครับผม แต่หญ้าแฝกนี้ต้องคอยตัดตลอดนะครับผมถ้าไม่ตัดนี่รกมากเลยนะครับ นี่ตัดหญ้าโซนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กมาตัดเพิ่มอีกมาช่วยตัดเพิ่มอีกวันนี้นะครับ ยามเช้า ตื่นมายามเช้าก็ได้ยินเสียงนกนะครับผม ไม่ต้องมีนาฬิกาปลุก ความสุขครับผมอยู่รอบตัวเราจริงๆนะครับ ได้เห็นธรรมชาตินะครับผม ธรรมชาติก็สร้างได้ด้วยตัวเราเองนะครับ เรามัวแต่ให้คนอื่นทำให้ก็ไม่มีใครทำให้นะครับผม เราต้องทำเองครับผม อยากเห็นธรรมชาติก็เริ่มต้นทำวันนี้เลยปลูกเองเลยครับ นี่ไผ่บงหวานนะครับ สูงแล้วครับ นี่ที่สวนเราก็เริ่มมีหน่อไม้เยอะแล้วนะครับผม มีพอกินพอขายแล้วครับ ยางนา แซมไว้ต้นลำไย เดินดูรอบสวน ตรงนี้อีกหน่อยน่าจะทำเป็นจุดกางเต็นท์นะครับผม สูงเลยครับ ครับบรรยากาศรอบสวนครับผม เขียวขจีด้วยต้นไม้ นี่ครับไม้สักโตเร็วนะครับ เพิ่งปลูกเสริมไปนะครับนี่ครับ แป๊บแป๊บเดียวก็จะโตแล้วครับ มีพื้นที่ว่างก็ปลูกไปเรื่อยเลยครับผม ปลูกให้มันเยอะๆเลยครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับผมที่นี่ เราไม่ได้พ่นยาพ่นสารฆ่าแมลงเลยอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผม ให้ธรรมชาติมันจัดการกันเองครับ อย่างพวกหนอนพวกแมลงเยอะเดี๋ยวนกมันก็มาจัดการให้เราเองครับ ต้นมะแขวน <laughs> ซื้อมาจากสกลนะครับ มาปลูกไว้ ต้นจามจุรีนะครับผม จามจุรีโตแล้ว สระน้ำรูปหัวใจนะครับผม อีกหน่อยที่นี่จะมีอยู่มีกินทุกอย่างนะครับ มาพร้อมกับธรรมชาติ อากาศที่ดี ของกินที่ดีนะครับผม มีตลาดส่วนตัวอยู่ที่สวนเลยนะครับ ปูปลาหอย กุ้งฝอยปลาซิวปลาสร้อยมีหมดเลยนะครับ มีไฟล่อแมลงด้วย ยามกลางคืนนะครับ หมาเจออะไร เสียงนกร้องยามเช้า มะแขวนครับปลูกเพิ่ม มะแขวนมะขวง มะแขวนมะขวง ยามเช้าครับผม อันนี้เราเดินรอบสระรูปหัวใจนะครับผม กล้วยก็เริ่มออกมาเยอะนะครับ นี่ครับกล้วย มีของกินอยู่รอบสวนเลยนะครับผม กล้วยนี่กินยามเช้าดีนะครับผม ช่วยบำรุงลำไส้ได้อย่างดีนะครับ เดินแป๊บเดียวก็เกินครึ่งชั่วโมงแล้วครับผม นี่ฮะไม้สักผมปลูกเพิ่มครับ ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม มีพื้นที่ว่างก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆ นี่ต้นมะกอกแล้วก็มีนะครับผม ดูต้นนี้ ดูนก เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยบินไปแล้ว นกตัวเล็กตัวน้อยก็มาอยู่ที่สวนนี้หมดแล้วนะครับ เริ่มมาอยู่ที่สวนกัน จับจองพื้นที่กันนะผม เพราะต้นไม้เรามีเยอะ จะนอนตรงไหนก็ได้นะครับ พอ ปลูกไผ่คู่กับไม้สักเลยครับเนี่ย น่าจะเป็นข้าวหลามกาบแดงนะที่พ่อมาปลูกเพิ่มนะ นี่ก็ไม้สัก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับตอนนี้ จะ7 โมงอยู่แล้ว จะ7 โมงเช้าแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย โอ้ลมเย็นมาก บรรยากาศที่สวน9ดาวของเรา พัดใบไม้ผิวเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม